สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาเคมี Breaking Bad ความเดิมตอนที่แล้วคือมันเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย มาถึงแฮงก็เดินปรี่ไปซัดหน้าเจสซี่ถึงหน้าบ้านเลยนั่นส่งผลให้แฮงตกที่นั่งลำบาก ถ้าเจสซี่เดินหน้าฟ้องแล้วก็ได้หมดตัวแน่นอน คนที่พอจะช่วยได้ก็คือวอเตอร์สกายเลอร์มาเป็นคนขอร้องเองเลย จากนั้นก็ตามที่คุณรู้เกลโดนเด้งออกเพื่อเปิดที่ว่างให้กับเจสซี่เข้ามาแทน เงื่อนไขคือความเป็นหุ้นส่วนบวกกับเงินอีก 1.5 ล้าน เมื่อเจสซี่รับข้อเสนอจะเท่ากับว่าเขาไม่ฟ้องแฮงรอดไปได้แบบหวุดหวิดเลย แต่ไม่ทันไรแฮงมันก็โดนพี่โหดตามไล่ฆ่าคำสั่งนั้นมาจากกัสเอง แล้วมันจะเป็นการเฉลยทุกอย่างเดี๋ยวผมทวนให้อีกหนึ่งรอบ เมื่อ DEA โดนชาวเม็กซิโกยิง มันเท่ากับว่ามีคนมากล้าแหยมหน่วยงานนี้ ส่งผลให้สำนักงานใหญ่เอาจริงกวาดล้างชายแดนอเมริกาเม็กซิโก คนที่ต้องซวยแน่ๆเลยก็คือโบซาที่เป็นลูกพี่ของพี่โหด บทสรุปคือโบซาตายพื้นที่นั้นเปิดว่าง แถมวอเตอร์ยังปลอดภัยจากการล้างแค้นอีกด้วย ใช้คนได้คุ้มจริงๆ และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอะไรคุ้มๆ ผมแนะนำให้ใช้บริการ @siamcloud อุปกรณ์ช่วยเลิกบุหรี่โดยไอน้ำไฟฟ้าราคาถูกที่สุดในประเทศ บริการส่งไวอีกต่างหาก บอกว่ามาจากช่องหมีสรุปให้นะ ค่าบริการของคุณจะเหลือเพียง 1 บาทเท่านั้น เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดสำหรับ 100 ท่านแรกที่ add มาจากคลิปนี้รับบัตรสมาชิกลดค่าส่ง 10 บาทตลอดชีพทันทีดีลดีๆแบบนี้ให้ไวเลยครับ หรืออยากลงลึกทุกรายละเอียดสามารถศึกษาได้ที่ช่องเว็บไทม์ไทยแลนด์ได้เลย เปิดมาด้วยการเล่าเรื่องสุดเพลินผ่านมุมมองของกัส ในหมู่บ้านเล็กๆที่เขาโตมาชีวิตดำเนินไปอย่างเชื่องช้า แต่อุดมด้วยความสมบูรณ์ กัสมีลุงสองคนขึ้นชื่อลือชาเรื่องฝีมือการทำอาหาร พวกท่านปรุงไก่รสจัดจ้าน ใช้แต่สมุนไพรและเครื่องเทศสดใหม่ จนทุกคนขนานนามว่าโลดโปยอส หรือพี่น้องตระกูลไก่ ทุกวันนี้กัสก็ยังสืบทอดธรรมเนียมการปรุงทุกอย่าง สานต่อให้ลุงภาคภูมิใจ คัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศโดยความรักและเอาใจใส่ ปรุงอย่างพิถีพิถันจนอร่อยล้ำ ใช่แล้วที่โลดโปยอสยังคงวิธีดั้งเดิมเหมือนต้นตำรับทุกประการ แต่อย่าเพิ่งเชื่อคำพูดผมต้องลองชิมสักคำแล้วคุณจะรู้ ทั้งหมดที่กล่าวไปไม่ได้มีแค่ไก่แต่รวมถึงไอซ์ด้วย ของ 400 ปอนด์ที่วอเตอร์สัญญาไว้ตอนนี้มันได้ทยอยออกมาแล้ว ทั้งคู่ทำงานกันอย่างแข็งขันเพื่อให้ทันเวลา ด้วยประสบการณ์ทั้งหมดที่มีบวกกับอุปกรณ์อีกมากมายก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าไอซ์จะขาดตลาด และนี่คือหน้าตาของไอซ์ 400 ปอนด์กัสจะทำยังไงต่อหรอครับ ง่ายๆเลยนั่นคือการกระจายสินค้าไปขายปลีก วิธีการนั้นก็ไม่ยากจะมีทีมแพ็คสินค้าที่ถูกส่งตรงมาจากวอเตอร์ตวงน้ำหนักให้เท่ากันทุกแพ็คและที่นี่ทำงานกันเป๊ะมาก จากนั้นสินค้าจะถูกซีลสุญญากาศยัดลงไปในถังน้ำหมักไก่ อย่างที่กัสบอกเลยพิถีพิถันจริงๆ เมื่อของทั้งหมดลงถังไปแล้วมันจะถูกพาไปขึ้นรถส่งออกนอกเมือง และนี่เองคือรูปแบบการกระจายสินค้าของกัส หลังจากส่งของ 400 ปอนด์เสร็จ วอเตอร์ก็มาเตรียมของสำหรับล็อตต่อไป มันทำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนกำหนดด้วย น้ำหนักที่ออกมาคือ 201.6 ปอนด์ ในทุกๆรอบวอเตอร์จะทำออกมาเกินเสมอ เผื่อไว้ดีกว่าขาด แต่เหมือนว่าเจสซี่จะเริ่มมีปัญหาแล้วครับ นั่นมันเกินมาตั้งปอนด์ครึ่งเลย เขาจะเก็บไว้เอามารวมกับของในอาทิตย์หน้า กลับกันเลยวอเตอร์อยากจะให้ส่งๆไปให้หมด นั่นเลยทำให้เจสซี่ไม่พอใจ เราไม่ได้มาทำการกุศลกันนะ ทำไมต้องแจกให้พวกนั้นฟรีๆด้วย พร้อมกับย้ำเตือนไปว่าแค่นี้พวกนั้นมันก็ขูดเลือดขูดเนื้อเราเยอะแล้ว ส่วนวอเตอร์ก็ได้แต่งงว่าเจสซี่มันไม่พอใจอะไร ส่วนแบ่งหรือไง นั่นก็ถูกครับ เจสซี่ลองไปคำนวณมาแล้ว ข้อตกลงที่กำลังทำอยู่ขาดทุนยับ เราได้คนละ 1.5 ปอนด์แล้วพวกนั้นได้เท่าไหร่ 200 ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นเวลา 3 เดือนจะเท่ากับ 2,400 ปอนด์ ขายปอนด์ละ 40,000 ซึ่งวอเตอร์ก็รู้ดีครับว่าเงินทั้งหมดมันจะเท่ากับ 96 ล้าน นั่นแหละปัญหา 96 ล้านดอลลาร์ แต่พวกนั้นแบ่งให้เราแค่ 3 ล้าน นี่มันบ้าชัดๆ เจสซี่มองว่ามันไม่ยุติธรรมเลย ส่วนวอเตอร์ก็ไม่ได้อยากอะไรมาก นายได้ 1.5 ล้านชัวร์ๆแล้วนี่จะบ่นอะไรอีก นายอยู่ในโลกแบบไหนกันเนี่ย เอาง่ายๆคือส่วนแบ่งที่ได้กันในตอนนี้เทียบกับของที่ปล่อยออกไป เจสซี่มันมองว่าไม่คุ้มเลย สลับมาที่แฮงอาการของเขาตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วนะครับ ออกจากห้องฉุกเฉินได้ แต่พักหลังนี่มาลีจู้จี้เป็นพิเศษ เธอไม่ค่อยพอใจกับมาตรฐานโรงพยาบาลนี้สักเท่าไหร่เลยครับ โทษไปเรื่อย แม้แต่กระทั่งหมอนที่แฮงใช้นอนเธอก็ยังบ่นว่ามันแข็งเกินไป แต่เอาเป็นว่าใจเย็นก่อนโกเมสเข้ามาที่นี่ครับ และที่เขาต้องขอเข้ามาเพราะว่าเพิ่งโดนมาลีตำหนิเรื่องที่ไม่อยู่ช่วยแฮง สุดท้ายมาลีก็ต้องยอมให้เขาเข้ามาให้ได้ เมื่อแฮงรู้สึกตัวก็เรียกเบาๆว่าโกมี่นั่นนายใช่ไหม เขาอยากจะให้โกเมสเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ มีอะไรจะบอก แฮงบอกแค่ว่าเจ้างั่งเอ๋ย ไม่มีอะไรมากครับแค่แซวกันเล่นเฉยๆ แฮงยังซ่าได้อยู่ หลังจากนั้นก็เข้าเรื่องทันที สิ่งที่โกเมสเอาติดตัวมาด้วยก็คือแผนที่ที่แฮงเคยทำไว้ ไอสีฟ้าที่เคยหายไปมันเริ่มผุดออกมาเป็นดอกเห็ดแล้ว สิ่งที่แฮงทำมาโดยตลอดมันถูกต้องไฮเซนเบิร์กยังลอยนวล ก็ใช่สิครับนั่งอยู่ในห้องนั้นนั่นแหละ และในเมื่อแฮงเดาทางถูกเขาก็อยากได้รางวัลเป็นยาแก้ปวดหน่อย ตอนนี้เขาทรมานมากจริงๆ และก่อนที่มาลีจะออกไปตามหมอก็ย้ำเตือนไปแค่ว่าอย่ามาพูดเรื่องงานอีกนะ หลังจากที่มาลีออกไปแฮงก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้ฟัง แฮงมักจะรู้ตัวช้าเสมอ เหตุผลเดียวที่เขายังหายใจอยู่ก็คือมีคนโทรมาเตือน1 นาทีก่อนที่พวกมันจะลงมือ มีคนโทรมาบอกกับฉันว่าให้เตรียมตัว มาใช้เครื่องแปลงเสียงจนไม่รู้เลยว่าคือใคร วอเตอร์ที่นั่งฟังอยู่ก็เริ่มแปลกใจแล้วครับ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเขามันแปลกไปหมดเลย และก่อนที่วอเตอร์จะกลับบ้านสกายเลอร์ก็ตามเขาเข้ามาในรถด้วย เธอถามไปแค่ว่าเราจะปลอดภัยไหม แน่นอนว่าต้องปลอดภัยอยู่แล้ว แล้วคุณล่ะปลอดภัยไหม แหมมีมาแสดงความเป็นห่วงกันด้วย เธอแค่อยากรู้แค่นี้แหละครับ จากนั้นก็เดินออกไปทันที เหมือนว่าตอนนี้สกายเลอร์เริ่มตามเหตุการณ์ทันแล้วนะครับ ส่วนเจสซี่ที่เลิกยาได้ก็ต้องเข้ารับการบำบัดเป็นประจำ มันจะเป็นแนวระบายความเครียดให้เพื่อนๆที่อยู่ที่นี่ได้ฟัง เมื่อถึงตาเจสซี่เขาก็เล่าถึงชีวิตที่ผ่านมา ตอนนี้เขามีงานทำแล้วที่บริษัทซักรีดที่นั่นเข้มงวดมากส่วนหัวหน้าก็ห่วยแตก ใช้งานลูกน้องหามรุ่มหามค่ำหลักๆคือเขาไม่พอใจนั่นแหละครับที่กัสฟังกำไร 96 ล้านแต่เขาได้แค่ 1.5 กลับมาที่แฮงอีกรอบเขาได้รับกำลังใจจากหลายฝ่ายมากครับโดยการเอากระเช้าของขวัญมาให้ มีของเท็ดด้วยนะครับเผื่อใครคิดถึง หลักๆของซีนนี้คือคุณหมอจะเข้ามาตรวจอาการตอบสนองของเส้นประสาท แฮงโดนยิงอยู่หลายนัดมาก มีนัดหนึ่งเฉียดกระดูกสันหลังไป นั่นทำให้เส้นประสาทเขารวนไปเลย การทดสอบในครั้งนี้ก็เป็นไปไม่ได้สวยสักเท่าไหร่ แฮงรู้สึกเป็นบางจุดเท่านั้น บางจุดก็ไม่รู้สึกเลย นั่นเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ วิธีที่พอจะช่วยเขาหลังจากนี้ได้คือการทำกายภาพบำบัด ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือน และก่อนที่จะได้รับการบำบัดนั้นต้องรอเวลาให้บริษัทประกันอนุมัติก่อน คุณหมอรับปากแล้วนะครับว่าไม่เกินต้นสัปดาห์ ซึ่งมารีรอนานขนาดนั้นไม่ได้ เท่าที่เธอรู้มายิ่งเริ่มบำบัดเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งมีหวังมากขึ้น และต้องบำบัดทุกวัน แต่กลับกันเลย การบำบัดคุณหมอเชื่อว่าตามมาตรฐานแล้วอาทิตย์ละ4วันก็พอ ถึงจุดนี้มารีก็ยังไม่เชื่อหมอ เธออยากจะหานักบำบัดเก่งๆ เอาแบบจัดเต็มไปเลย แฮงจะได้มีโอกาสกลับมาเดินได้อีกครั้ง แต่การที่เธอจะทำแบบนั้นบริษัทประกันจะไม่ครอบคลุม มารีจะต้องจ่ายเอง ซึ่งมันถึงหลักแสนอยู่แล้ว เอาเป็นว่าเธอรั้นครับ อยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับแฮง ช่วงเวลาว่างจากงานของเจสซี่เขาก็ไม่ได้ไปไหนครับ มาโผล่ที่ร้านทำเล็บ ไม่ได้มาเสริมสวยแน่นอน แต่มาตามคำเชิญของซอ ทีแรกซอน่าจะชวนวอเตอร์มาด้วยครับ แต่เขาดันไม่สนใจ นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับซอ ทีแรกเขาจะให้เป่ายิ่งฉุบกันแล้ว แต่แบบนี้ค่อยง่ายหน่อย ซอจะให้ร้านนี้เป็นของเจสซี่ ใช่ครับ ตอนนี้เจสซี่จะเป็นเจ้าของร้านทำเล็บสุดหรูแล้ว ยกให้แบบฟรีๆ ฟรีก็บ้าแล้วครับ อย่างซอไม่มีคำว่าฟรีแน่นอน พร้อมกับอธิบายความเจ๋งไปว่าร้านนี้กำไรงามตรวจสอบได้ อย่างน้อยก็มีแววรุ่ง ราคาที่เจสซี่ต้องจ่ายคือ 312,000 ถูกเหมือนได้เปล่าเลย ถึงตอนนี้เจสซี่มันก็ยังไม่เข้าใจ ซอเลยอธิบายไปง่ายๆให้ฟัง ภายนอกร้านเป็นร้านทำเล็บธรรมดา แต่ภายในจะเป็นแหล่งฟอกเงินชั้นเยี่ยม ที่นักธุรกิจวัยเยาว์ต่างฝันหา แต่ดูเหมือนเจสซี่จะไม่สนใจนะครับ เดินออกไปแล้ว ซอเลยอยากให้เขามานั่งเคลียร์ก่อน คืองี้ การใช้เงินจำเป็นต้องฟอกเงิน นั่นมันเรื่องมาตรฐาน เจสซี่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาจะไม่ซื้อร้านทำเล็บแน่นอน เดี๋ยวแต๋วแตกหมด แต่ถ้าไม่ทำแบบนั้นเจสซี่ได้นอนคุกแน่ รู้จักสรรพากรไหม สมมุติว่านายกับเงินเข้าเมืองไปสังสรรค์ดื่มเหล้าอย่างสบายใจ อันนั้นเรื่องของนาย แต่สรรพากรมันจะเฝ้ามองนาย เขาจะเห็นอะไร ชายหนุ่มพร้อมบ้านหลังโต มีเงินใช้ไม่ขาดแต่ไม่ได้ทำงาน สรรพากรจะสรุปเป็นอะไรคิดออกไหม ซึ่งเจสซี่ตอบมาว่าเป็นพ่อค้ายาครับ นั่นก็ถูกแต่ไม่ใช่ทั้งหมด แย่กว่านั้นหลายเท่าคือนายเป็นพวกโกงภาษี มันจะยึดเงินทุกบาททุกสตางค์ ส่วนนายก็เข้าไปอยู่ในคุกข้อหาหนีภาษี ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นเพราะนายโง่ไม่ฟอกเงินไง ทีนี้ซอลมันก็เริ่มเสนอตัวเข้ามาฟอกเงินให้แล้วครับ ขายตรงจัดๆ ค่าบริการคือ 17%ของเงินทั้งหมดอ้าวแบบนี้เจสซี่ก็ไม่พอใจสิครับทำไมวอเตอร์ได้ 5%ใช่ 5%นั้นสำหรับผู้อาวุโสเท่านั้น แต่สำหรับเจสซี่คือ 17%แบบนี้ไม่เอาด้วยแน่นอนครับ เดินหายไปเลย ฝั่งวอเตอร์ก็เริ่มเอะใจอะไรบางอย่างแล้วครับ หลังจากที่รู้ว่ามีคนโทรมาเตือนแฮงค์ เขาเลือกที่จะมาที่โรงงานไก่ของกัส ที่ที่พี่โหดกับลุงกดกริ่งเคยมาคุยนั่นแหละ มาถึงก็เข้าเรื่องทันที กัสเห็นสีหน้าของวอเตอร์ก็รู้แล้วครับว่าคงมีเรื่อง การที่วอเตอร์มาขอพบในครั้งนี้ก็เพื่อคลายข้อสงสัย มีบางประเด็นที่อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดกันได้ วอเตอร์อยากจะคุยเพื่อแสดงจุดยืนทางธุรกิจและเดินหน้าต่อไป ไม่กี่นาทีก่อนที่แฮงจะถูกโจมตี มีคนโทรมาเตือนเขา วอเตอร์เชื่อว่ามือสังหารที่ถูกส่งไปเก็บแฮงเป็นพวกเดียวกับที่จะมาเก็บเขา แต่เพราะอะไรไม่รู้พวกมันถึงเบนเข็มไปเล่นงานแฮง และตอนนี้วอเตอร์รู้แล้ว มีคนเข้ามาแทรกแซงเขาถึงยังมีชีวิตรอดอยู่ แต่บุคคลนั้นกำลังเล่นเกมที่ล้ำลึกกว่านั้น เขาโทรไปเตือนเพราะอยากให้เกิดเหตุการณ์ยิงปะทะ แถมนั่นมันยังเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว อย่างแรกทำให้รัฐบาลอเมริกันและเม็กซิโกกวาดล้างแก๊งมาเฟีย อย่างที่2ตัดขาดเส้นทางการลำเลียงสินค้าไปยังภาคตะวันตกเฉียงใต้ คนที่คุมเกมอยู่จะได้ตลาดมาเป็นของตัวเอง ผลตอบแทนมูลค่ามหาศาล เราก็โตๆกันแล้ววอเตอร์จะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ว่ากัสเป็นชายคนนั้นไม่ได้หรอก และก็ไม่อยากให้เข้าใจผิดวอเตอร์รู้ดีว่าเขาเป็นหนี้ชีวิตกัส ยิ่งไปกว่านั้นคือวอเตอร์นับถือกลยุทธ์นี้ ถ้าเขาเป็นกัสเขาก็จะทำแบบนี้เช่นกัน แต่ยังมีเรื่องหนึ่งที่ยังกวนใจอยู่ หลังจากครบสัญญา 3 เดือนแล้วจะยังไงต่อ ที่วอเตอร์ยอมกลับมาทำยาก็เพื่อหาเงินให้ครอบครัว และกัสก็จะให้สมใจอยาก เสนอต่อสัญญารายปีเป็น 12 ล้านต่อปี จังหวะหนึ่งดูเหมือนจะเปลี่ยนใจให้ 15 ล้านต่อปีเลย แต่จะไม่จำกัดระยะสัญญาทำไปจนวันตาย เอาเป็นว่าวอเตอร์เอาด้วยครับ ฝั่งสกายเลอร์ก็มาเถียงกับมาลีต่อที่บ้าน สกายเลอร์เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มากับตัวแล้วครับ การทุ่มเงินทั้งหมดเพื่อรักษามันไม่ถูกเสมอไป ถ้าผลาญเงินนั่นจนหมดแล้วจะเอายังไงต่อ ซึ่งกลับกันมาลีก็เถียงกลับมาว่าที่พวกเธอสองคนยังผ่านกันมาได้เลยนี่ เอาเป็นว่าเธอไม่เข้าใจครับในสิ่งที่สกายเลอร์กำลังจะเตือน และก่อนที่มาลีจะไปพักผ่อนก็มีคนโผล่มาที่บ้านเป็นเท็ดเองครับ เขาบอกแค่ว่าผ่านมาเฉยๆเลยแค่อยากแวะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ จังหวะที่มาลีไปอาบน้ำก็เข้าเรื่องทันที เท็ดอยากจะมาเจอสกายเลอร์เพราะหลังจากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้ข่าวจากสกายเลอร์เลย และเหมือนว่าพักนี้สกายเลอร์เริ่มตีตัวออกห่างจากเท็ดแล้วนะครับ หัวเน่าไปดี อย่าลืมว่าการที่สกายเลอร์เข้าหาเท็ดช่วงนั้นเธอแค่เหงา บวกกับอยากประชดวอเตอร์ แต่ตอนนี้อะไรหลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว สกายเลอร์ดูเหมือนจะเข้าใจในสิ่งที่วอเตอร์ทำ มากไปกว่านั้นคือเธอได้เห็นเม็ดเงินที่วอเตอร์ทำได้ น่าจะทำให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้น โดยที่ลูกชายไม่เกลียดขี้หน้า เพียงเท่านี้ก็ทำให้เท็ดต้องกระเด็นออกไปทันที สลับมาที่เจสซี่เขาก็เหมือนจะเริ่มทำอะไรบางอย่างแล้ว เรียกเพื่อนๆมารวมตัวกันอีกครั้ง ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยตกลงกันไว้นะครับว่าจะขายยาต่อ แต่รถบ้านกลับเป็นซากไปแล้ว แถมยังบ่นเรื่องที่ซอแนะนำให้จ่ายภาษีด้วยนั่นมันบ้าบอจัดๆ จากนั้นก็เข้าเรื่องทันที พวกเขาจะผลิตยากันอีกครั้ง เจสซี่จะดูแลเรื่องนั้นเอง ส่วนวิธีการขายนั้นก็ไม่ยาก เราจะปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อย จะไม่ขายตามข้างถนนอีกต่อไป เจสซี่ไปรู้จักตลาดใหม่มาครับ แค่มีของพวกนั้นก็พร้อมซื้อแล้ว แต่กลับมาที่วอเตอร์ก่อน เขาก็มาอยู่ในห้องแลบผลิตยานั่นแหละครับ นี่เป็นช่วงที่ทำของกันเสร็จแล้ว และกำลังชั่งน้ำหนักส่งให้กัส จุดนี้เองที่เป็นช่องโหว่เจสซี่จะเป็นคนชั่งแล้วคอยบอกน้ำหนักให้วอเตอร์ลงบันทึก เขาบอกมาว่าล็อตนี้ 201.8 ปอนด์ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ น้ำหนักมัน 202.1 นี่แหละครับวิธีผลิตยาของเจสซี่ จิกส่วนต่างที่วอเตอร์ทำออกมาเกินทีละนิด แล้วเอาไปขายต่อ ส่วนตลาดใหม่ที่ว่านั่นก็ไม่ใช่ที่ไหน เป็นสถานที่บำบัดที่เจสซี่ชอบมาบ่อยๆนั่นแหละครับ รอบนี้เขาพาแบดเจอร์มาด้วย และมันไม่ได้มาบำบัดแน่นอน เขาได้ระบายกับทุกคนถึงเหตุผลที่เขามาอยู่ที่นี่ นั่นก็เพราะไอซ์ มันคือยานรก ผมคิดว่าจะเลิกได้แล้วแท้ๆ แต่ให้ตายเถอะ มียาตัวใหม่ระบาดไปทั่ว ติดใจเลย ยังไม่หมดแค่นั้นสกินนี่พีทมันก็มาเสริมทัพด้วย เขาตอบมาว่าอย่าบอกนะว่าเม็ดสีฟ้า ใช่แล้วเม็ดสีฟ้าฉันไม่น่าไปรู้จักมันเลย เล่นแล้วเหมือนหัวจะลุกเป็นไฟ เผาเราจนมอดไหม้ใช่ครับพวกมันมาป้ายยา ถ้าดูจากสีหน้าของคนที่มาบำบัดก็ดูจะเซียนเอาเรื่อง สงสัยมากว่ามันจะเด็ดขนาดนั้นเลยเหรอ พอเป็นแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ ได้ยินสรรพคุณขนาดนี้เป็นใครก็ต้องคิดถึงกันบ้าง อยากลองจัดๆ ทางด้านของมาลีก็กำลังเครียดอยู่กับค่าบำบัดอาการของแฮงซึ่งมันแพงเอาเรื่อง คนที่คอยให้กำลังใจอยู่ก็ไม่ใช่ใครเป็นวอเตอร์กับสกายเลอร์ จังหวะที่น้องสาวกำลังสิ้นหวังสกายเลอร์ก็ผุดไอเดีย บอกกับวอเตอร์ไปว่าเราจ่ายค่ารักษาให้พวกเขาได้นะ เท่านั้นแหละครับเป็นเรื่อง สกายเลอร์ยังไม่จบอยากจะให้มาลีใจเย็นก่อน ตอนนี้เรามีเงินมีเหลือเฟือ เงินที่วอเตอร์สามารถหามาได้ เขาไม่ยอมอยู่เฉยแน่นอนครับ ซึ่งสกายเลอร์ก็ไม่ยอมเหมือนกัน บอกไปว่ามาลีควรรู้ความจริงได้แล้ว เธอเฉลยกับน้องสาวไปว่าวอเตอร์เล่นการพนัน พักหลังนี้เรามีปัญหาทั้งหมดนี้ก็เพื่อเงินล้วนๆ หลังจากที่วอเตอร์รู้ตัวว่าเป็นโรคร้ายเขาก็เปลี่ยนไป นั่นเพราะว่าเขารู้ว่ากำลังจะหายจากโลกนี้ไปเลยอยากทิ้งอะไรไว้ให้ครอบครัวบ้าง ปัญหามันเริ่มต้นจากตรงนั้น แต่วอเตอร์เป็นนักแก้ปัญหาที่ดี วอเตอร์ทุ่มเทกับมันมาก เขาอ่านหนังสือและทำการวิจัยต่างๆ จนคิดค้นระบบขึ้นมาได้ ถึงตอนนี้มารีเวอร์ไปแล้วครับ ระบบที่ว่านั่นก็คือการนับไพ่ในเกม Blackjack วอเตอร์ใช้มันไปเปรียบเทียบทางสถิติ จากนั้นก็ชนะรัวๆ ที่วอเตอร์หายไปบ่อยๆ ก็ไปอยู่ที่โต๊ะนั่นแหละ และต้องเป็นโต๊ะเถื่อนที่ผิดกฎหมายด้วยเพื่อเลี่ยงสรรพากร วอเตอร์นี่ถึงกับอึ้งใน skill การแต่งเรื่องของเธอมากเลยครับ ทีนี้มารีก็อยากรู้เลยว่าเงินที่ว่าเยอะนั้นเยอะแค่ไหน เรื่องนั้นสกายเลอร์อยากจะให้วอเตอร์เป็นคนบอกเองเลยครับ ซึ่งมันมีมากมายถึง 7 หลัก แถมวอเตอร์ยังรับมุกบอกไปว่าช่วงนี้ผมมือขึ้น สุดท้ายสกายเลอร์ก็อยากให้รับเงินค่ารักษาพยาบาลไว้ เรียบร้อย มารีโดนต้มซะเปื่อยยุ่ยเลย พอได้อยู่ด้วยกันส่วนตัววอเตอร์ก็แซวไปก่อนเลยว่าคุณคิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมาได้ยังไง แต่งเรื่องขึ้นเป็นฉากๆ เธอตอบกลับมาแค่ว่าก็แค่เรียนรู้มาจากคนแถวนี้ และยังไม่จบเธอยังมีลางสังหรณ์อีกว่าที่แฮงต้องมานอนเจ็บตัวเป็นเพราะวอเตอร์ เพราะงั้นการยื่นมือไปช่วยจึงเป็นเรื่องที่สมควรทำและเธอจะไม่มีทางลืมเด็ดขาด ต่อเนื่องกันในตอนที่ 10 วอเตอร์ก็ใช้ชีวิตประจำวันตามปกตินั่นแหละครับ ตื่นเช้ามาไปทำงาน แต่เหมือนว่าจะมีอะไรคาใจเขาอยู่บางทีก็เหม่อลอย ถึงขั้นที่ว่าเจสซี่ต้องมาเรียกเลย งานวันนี้ไม่ใช่การผลิตยานะครับ แต่เป็นการทำความสะอาดครั้งใหญ่ ที่สำคัญพวกเขาต้องทำกันเองไม่มีใครมาช่วยเลย เจสซี่นี่ถึงกับบ่นไปเลย ทางงานที่เขากำลังทำอยู่เป็นงานระดับชาติละก็จะต้องมีฝ่ายบำรุงอะไรพวกนี้สิ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่มีใครมาช่วย พวกเขาต้องทำกันเอง และไม่ใช่เล่นๆต้องทำทุกซอกทุกมุมเลย หลังจากทำความสะอาดเสร็จวอเตอร์ก็มาลองคิดคำนวณอะไรอยู่คนเดียว สารตั้งต้นทุกตัวที่เอามาเข้าในห้องแลบเมื่อเอามาเทียบกับน้ำหนักที่ผลิตได้วอเตอร์รู้สึกว่ามันผิดปกติครับ พอคิดออกมาแล้วตัวเลขไม่ลงตัว ของที่ผลิตออกมามันหายไป 0.14%จากสารตั้งต้น เท่ากับว่ามีไอซ์เกือบครึ่งปอนด์หายไป เจสซี่มันก็ยังทำไก่อยู่ครับไม่รู้เรื่องเลย สิ่งที่เขาพอจะคิดได้คืออาจจะทำหกที่ไหนหรือเปล่า ซึ่งวอเตอร์ไม่เชื่อแบบนั้นแน่นอน มุกต่อไปคือระเหยเป็นไอ อันนี้วอเตอร์ก็ไม่เชื่อ สุดท้ายคือตกค้างอยู่ในเครื่องเป็นกากเหนียวๆที่เพิ่งขูดออกมาเมื่อกี้ อันนี้พอจะฟังขึ้นสุดแล้วครับ วอเตอร์พอจะเชื่อว่ามันคงเป็นเศษตะกอนที่เอาออกมาไม่หมด หลังจากที่วอเตอร์เริ่มคำนวณใหม่เจสซี่มันก็ไม่อยู่แล้วครับกลับบ้านดีกว่า พอเจสซี่กลับบ้านไปแล้วก็เป็นเรื่องเลย วอเตอร์ที่ตั้งหน้าตั้งตาหาส่วนที่หายไปอยู่เขาก็ได้เจอ เขารู้สึกได้เลยว่ามีอะไรบินผ่านหัวเขา ใช่ครับแมลงวัน ถ้าคุณเคยดูแล้วคงจะรู้นะครับว่าแมลงวันตัวนี้มันเถื่อนแค่ไหน เมื่อวอเตอร์เห็นเป้าหมายก็ไม่รอช้าหวดทิ้งทันที ไม่โดนครับ หมอนี่มันเร็วจัดบินมาจอดอยู่ด้านหลัง วอเตอร์ก็อยากจะลองของอีกทีว่ามันจะเจ๋งสักแค่ไหน ทีแรกแกล้งเนียนก่อนครับทำเป็นไม่สนใจ จากนั้นก็หมับเขาให้ ก็ยังเอาเขาไม่ลงอยู่ดี แถมยังมาบินวนด้วย ทีนี้วอเตอร์ก็ไม่ทนแล้วครับ ใช้ที่รองกระดาษไล่หวดเลย เขาตามฟาดอยู่หลายทีมาก และที่รองกระดาษมันเป็นเหล็กซะด้วยฟาดทีนึงนี่เสียงอย่างดัง เอาเป็นว่าวอเตอร์ไล่ฟาดจนเหนื่อยแต่ก็ยังเอาไม่ลง ล่าสุดมันบินไปเกาะบนเพดาน วอเตอร์เลยหาคิดวิธีใหม่ในการจัดการมัน ใช้รองเท้านี่แหละครับเขวี้ยงยัดขึ้นไปเลย สรุปว่าโดนครับ โดนหลอดไฟที่อยู่ข้างๆลวงมาแตกยับเลย แถมรองเท้าของวอเตอร์ก็ยังไปค้างอยู่บนนั้นด้วย เซ็งจัดๆวอเตอร์เดินขึ้นมาชั้น2พร้อมกับไม้ครับกะจะเขี่ยรองเท้าให้ร่วงลงมา เกือบจะถึงแล้วครับขาดแค่นิดเดียวเอง โดยมาสมองทั้งหมดที่วอเตอร์มีเขาเลือกที่จะออกไปยืนข้างนอกเพื่อเสริมระยะ แล้วมันได้ผลว่าเขี่ยรองเท้าลงไปได้แบบง่ายๆ แต่มันยังไม่จบเขามองไปเห็นแมลงวันบินมาท้าทายถึงที่ วอเตอร์เล็งอยู่นานมากครับ พอหวดไปเท่านั้นแหละเสียหลักร่วงลงมาชั้นล่าง ล่าสุดแมลงวันมันก็มาหยามถึงที่บินมาเกาะแว่นตาของวอเตอร์ มีการรับมือด้วยนะครับท้าทายจัดๆ และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอะไรท้าทายนี่เลย Thanatos เซิร์ฟเวอร์ใหม่จาก Freelife Origin ที่พร้อมให้เหล่าเกมเมอร์ได้ผจญภัยกับกิจกรรมสุดมันวอได้ไม่รู้จบ ฟอร์มทีมให้พร้อมลงสนามได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android พิเศษสำหรับชาวหมีสรุปให้นะ รับไอเทมโค้ดไปบู๊ในเกมกันได้เลย แล้วเจอกัน หลังจากนั้น1วันพนักงานก็เข้ามาทำงานตามปกติ เจสซี่ก็ด้วย แต่ก่อนที่เขาจะลงรถก็ดันไปเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างใน มันเป็นก้นบุหรี่ที่เจนเคยสูบ ยังมีลิปสติกของเธอติดอยู่ด้วยเลย เสียงประกอบนี่เศร้าจัดๆ แล้วมันจะทำให้เจสซี่หวนคิดถึงเธออีกครั้ง เมื่อเจสซี่กำลังจะเปิดประตูห้องแลบเข้ามาก็ถึงกับเหวอ มันแน่นมากเหมือนมีแรงดันสูงดันไว้อยู่ สุดท้ายก็เปิดด้วยแรงทั้งหมดที่มี จังหวะนั้นเองวอเตอร์ก็เข้ามาช่วยสั่งให้ปิดประตูทันที ในนี้ความดันอากาศสูงมากครับ มันจะทำให้มีอาการหูอื้อตามมา วิธีแก้ก็ไม่ยากแค่ขยับกรามไปมา หรือไม่ก็ลองหาวดู เจสซี่ก็งงแหละครับว่าทำไปเพื่ออะไร นั่นเพราะวอเตอร์ไม่อยากให้มีอากาศด้านนอกเข้ามาครับ ตอนนี้เรากำลังเจอการปนเปื้อนครั้งใหญ่ เจสซี่นี่ถึงกับเหวอมากครับ คิดว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายกระวนกระวายไม่หยุด แต่เมื่อวอเตอร์เฉลยก็ทำให้เขาเหวอขึ้นไปอีก แมลงวัน ใช่ครับ แมลงวันตัวเดียว ไม่ว่าวอเตอร์จะอธิบายยังไงเจสซี่มันก็ตามไม่ทัน แต่ก็นั่นแหละครับ แมลงวันคือพาหะนำโรคชั้นดี วอเตอร์ไม่สามารถปล่อยมันไว้ได้แน่ มันคือการปนเปื้อน และเพื่อทำให้สินค้าของเราไม่สกปรกเราต้องเก็บมันทำแบบจริงจังด้วย และอันนี้แหละคือไม้ตีแมลงวันชั้นยอด จากนั้นวอเตอร์ก็เริ่มไล่ฆ่าแมลงวันตัวนั้นอย่างจริงจัง พอเจสซี่เริ่มเห็นอาการหลอนๆ โดยความเป็นห่วงเลยถามไปว่าเมื่อคืนคุณได้นอนบ้างไหม แน่นอนว่าไม่ครับ แต่วอเตอร์ยังไหว และจังหวะนั้นเองเสียงนาฬิกาของเครื่องก็ดังขึ้น ปกติมันจะใช้เวลาเตือนให้เริ่มทำของกันได้แล้ว เจสซี่ก็เดินไปหยิบวัตถุดิบตามปกตินั่นแหละครับ แต่เราจะไม่ทำแบบนั้น เราจะไม่ทำยาจนกว่าจะเก็บแมลงวันนั้นได้ ไม่ว่าเวลาจะเหลือน้อยแค่ไหนวอเตอร์ก็ไม่ยอมทำ ถึงตอนนี้เจสซี่มันบ้าไปแล้วครับ ไหนแมลงวัน ไม่เห็นมีแมลงวันอยู่ไหนเลย ไม่มี แต่ยังไงซะวอเตอร์ก็ยังเชื่อว่ามันก็อยู่ในนี้เนี่ยแหละ สุดท้ายเจสซี่มันก็ต้องยอมทำตามครับ เดินหาแมลงวันอยู่กับวอเตอร์ หากันอยู่นานมาก และในที่สุดมันก็โผล่มาเกาะอยู่ที่หัวของวอเตอร์เลย จากนั้นก็เป็นไปตามสูตร วอเตอร์อยากจะให้ลงมือจัดการมัน สวยสิครับแบบนี้ เจสซี่ขอไม้ตีแมลงวันที่อยู่ในมือวอเตอร์ ส่งมอบกันอย่างช้าๆระมัดระวัง เจสซี่มั่นใจมากว่านี่แหละคือจุดจบของไอ้แมลงวันย่า นับ 3 2 1 และก็หวดเข้าขมับสุดแรง สรุปว่ายังเอากันไม่ลงครับ ที่เจสซี่เห็นไม่ใช่ศพแมลงวันแต่เป็นลูกเกดเขายอมรับเลยว่าหมอนี่มันขั้นเทพ พอเรื่องมันมาขนาดนี้เจสซี่ก็อยากให้วอเตอร์ออกไปสูดอากาศข้างนอกก่อนทำใจเย็นๆคอยหาวิธีจัดการมัน วอเตอร์ก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ครับแต่อยู่ในนี้ก็คิดอะไรไม่ออกอยู่ดีทันทีที่เจสซี่เปิดประตูออกไปวอเตอร์ก็ถามถึงกุญแจครับว่าได้เอาออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวกลับเข้าไปไม่ได้นะพอเจสซี่เอาออกมาโชว์ก็โดนวอเตอร์ฉกไปเลยจากนั้นก็ปิดประตูยัดบอกไปว่าถ้าไม่คิดจะช่วยก็อย่ามาขวางทางบ้ากันไปใหญ่แล้วครับเขาไม่จบกับแมลงวันจริงๆ เจสซี่นี่ถึงก็ปวดหัวเลยแต่มาทำแบบนี้มันหยามกันชัดๆเขาเดินมาถามกับคนงานว่ามีใครมีขวานบ้างไหมกะจะพังประตูเข้าไปเลยพอวิ่งเข้ามาหยิบของก็เจอหลายๆอย่างตั้งแต่ค้อนช่างแรงและก็ค้อนอันเบอเริ่มซึ่งทั้งหมดจะไม่ได้ใช้หรอกครับเขามองไปเห็นแผงควบคุมไฟฟ้าแทน สถานการณ์ด้านในวอเตอร์ก็เดินหาจนมาเจอแมลงวันตัวแสบก่อนที่จะหวดไม้นั่นมันก็พังไปแล้วครับน่าจะหักตอนที่โดนเจสซี่หวดแต่เดี๋ยวก่อนมันยังใช้ได้จังหวะที่วอเตอร์กำลังหวดด้วยแรงทั้งหมดที่มีไฟมันก็ดับคุณอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับแต่เสียงนี่คือพังมากของที่วางไว้บนชั้นร่วงมาหมดเลย พอตั้งสติได้วอเตอร์ก็เดินออกมาโวยวายกับเจสซี่แต่กลับโดนปั่นประสาทกลับมาว่าอยากได้ไฟฟ้าใช่ไหม สิ่งที่เจสซี่เอามาให้ไม่ได้มีแค่ไฟฟ้าครับแต่เอาของกำจัดแมลงวันมาด้วยหลักๆก็ของที่ใช้กำจัดแมลงวันได้จริงนั่นแหละครับเช่นพวกไม้ตียาฉีดแต่ยาฉีดจะเอามาใช้ไม่ได้มันจะทำให้ปนเปื้อนมากกว่าเดิมอีก ยังก่อนยังไม่จบของเด็ดในครั้งนี้คือกาวดักแมลงไร้สารพิษอันนี้จะดีหน่อยใช้ได้แบบไม่ต้องกังวลแต่เล่นแขวนกันซะเยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวเต็มห้องเลย เหลือก็แค่รอเวลาให้มันออกมาทุกอย่างก็จบแต่ก่อนหน้านั้นเจสซี่ดูจะเป็นห่วงวอเตอร์มากครับยังไม่ได้นอนเลยส่วนวอเตอร์ก็ยังรั้นอยู่เรื่องแค่นี้เขาไหวอยู่แล้วพอเป็นแบบนี้เจสซี่ก็ต้องยอมอย่างเดียวเดี๋ยวจะไปชงกาแฟมาให้วอเตอร์ดื่มเอาให้ตาค้างกันไปเลย แต่ในความหวังดีมันมีความแสบซ่อนอยู่เล่นผสมยาที่ทำให้อยากพักผ่อนลงไปด้วยไม่ใช่แค่เม็ดเดียวแต่เกือบครึ่งขวดเลยกะจะเอาให้ล้มทั้งยืน หลังจากที่วอเตอร์ได้ลองจิบกาแฟเจสซี่มันก็รอดูผลงาน วอเตอร์มองหน้ากลับมาครับทำเอาเจสซี่แทบเหวอแต่ไม่ได้มีอะไรมากวอเตอร์แค่อยากขอบใจ ระหว่างที่รอให้ยานอนหลับออกฤทธิ์ทั้งคู่ก็คุยกันยาวมากยาวจัดๆเลยผมสรุปประเด็นสำคัญให้นะครับวอเตอร์บอกกับเจสซี่ไปว่าเขาเพิ่งจะไปหาหมอคนประจำมาอาการดีขึ้นมากและไม่มีท่าทีว่าจะกำเริบแต่วอเตอร์คงจะคิดถึงมัน ตลอดมาวอเตอร์มีช่วงเวลาที่ perfect มันผ่านไปแล้วเขาจำเป็นต้องมีเงินมากพอเพื่อทิ้งไว้ให้ครอบครัว ทั้งหมดที่ทำจะไม่มีความหมายอะไรเงินถ้าหากไม่มีเงินมากพอเจสซี่ดูเหมือนจะไม่เข้าใจครับคิดว่าตอนนี้วอเตอร์คงหาเวลาตายอยู่มันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นเขามองว่าตัวเองอยู่นานเกินไปวอเตอร์อยากจะทิ้งความทรงจำดีๆไว้ให้ครอบครัวแต่ตอนนี้มันไม่ทันแล้วสกายเลอร์รู้เรื่องทั้งหมดต่อให้อธิบายแค่ไหนเธอก็ไม่เข้าใจ คือมันเป็นแบบนี้ผมดูหลายรอบมาก วอเตอร์กำลังหาจุดที่เขาจะตายได้อย่าง perfect ไม่ให้ทุกคนมองว่าเขาเป็นอาชญากร แต่มันตอนไหนกันล่ะ ขนาดเขาเองยังนึกไม่ออก ตั้งใจฟังนิดนึงนะครับ วอเตอร์ใช้สมองทั้งหมดในขณะที่กำลังเบลออยู่ ในที่สุดเขาก็นึกออก ช่วงเวลาที่ว่านั่นคือช่วงเวลาที่เจนตาย แค่คำว่าเจนก็ทำเอาเจสซี่สนใจแล้วครับ เวลานั้นวอเตอร์กำลังอยู่ที่บ้านผ้าอ้อมหมดเลยต้องออกไปซื้อ จากนั้นก็เอาเงิน 480,000 ไปให้เจสซี่ หลังจากนั้นวอเตอร์ก็แวะไปที่บาร์เดินเข้าไปนั่ง ที่สำคัญวอเตอร์นึกออกแล้วนะครับว่าคนที่คุยด้วยในวันนั้นก็คือดอนพ่อของเจน ที่เพิ่งนึกออกก็เพราะว่าได้เห็นจากข่าวเครื่องบินตก ดอนเคยสอนวอเตอร์ถึงการรับมือกับลูกสาว คำพูดในตอนนั้นของดอนคืออย่าสิ้นหวังในครอบครัว จากนั้นวอเตอร์ก็กลับไปหาเจสซี่และทำเจนตาย แต่เรื่องที่วอเตอร์กลับไปในคืนนั้นเขาไม่ได้บอกเจสซี่นะครับ และนี่เองคือจุดที่วอเตอร์จะตายอย่าง perfect 1. มีเงินให้สกายเลอร์ 2. ได้เห็นหน้าลูกสาว 3. ไม่ฆ่าเจนที่เป็นคนรักของเจสซี่ เขาควรจะตายตั้งแต่ได้เจอกับดอนในบาร์แล้ว ตอนผมดูซีนนี้โคตรลุ้นเลยนะครับ วอเตอร์มันกำลังมึนอยู่ กลัวจังเลยว่าวอเตอร์จะหลุดเรื่องที่เขาฆ่าเจนออกไป เขาได้แต่พร่ำกับตัวเองว่าในคืนนั้นไม่น่าออกจากบ้านเลย ไม่น่าไปที่บาร์ ไม่น่าไปที่บ้านของนาย ทุกอย่างก็จะ perfect สลับมาอีกทีพวกเขาก็ได้แต่เฝ้ามองแมลงวันตัวนั้นอยู่ ปัญหาคือมันไม่ยอมบินลงมา ข้างบนนั้นอากาศมันร้อนอย่างกับเมืองไทย แมลงวันมันชอบอยู่ในที่อุ่นๆนะครับ ไม่ว่ากาวดักแมลงมันจะยั่วแค่ไหนมันก็ไม่ยอมลงมา และตอนนี้วอเตอร์แทบจะยืนไม่ไหวแล้วนะครับ โดนเจสซี่วางยาไป ด้วยความหวังดีเจสซี่เลยไปเอาเก้าอี้มาให้ ในเมื่อแมลงวันนั่นไม่ยอมลงมา เจสซี่เลยไปเอาบันได ใช้โต๊ะ2ตัวเสริมความสูงกะจะขึ้นไปเคลียร์กับมันให้รู้เรื่อง เอาเป็นว่าเสียวจัดเลยครับ วอเตอร์ที่สภาพมึนยับก็ต้องคอยจับบันไดไว้ให้ ระหว่างที่เจสซี่กำลังหวดอยู่วอเตอร์ก็พูดขึ้นมาเบาๆว่า เจสซี่ฉันเสียใจ เสียใจเรื่องเจน แน่นอนว่าเจสซี่ก็เสียใจเหมือนกัน แต่เขาคงไม่เข้าใจหรอกว่าวอเตอร์กำลังจะสื่อถึงอะไร ในที่สุดเจสซี่มันก็ตัดสินใจยืนในจุดที่สูงที่สุด จากนั้นก็หวดยับยับ แต่ยังไงมันก็ไม่โดน สรุปว่าพวกเขายอมแพ้ครับ ทำยากันทั้งแบบนี้แหละ จังหวะที่เจสซี่กำลังลงมา แมลงวันตัวนั้นก็ลงตามมาด้วยเช่นกัน นี่เป็นโอกาสสุดท้ายเลยก็ว่าได้ที่จะปิดงาน เจสซี่ค่อยๆเอื้อมไปหยิบของที่อยู่ในกระเป๋าหลัง จากนั้นก็หวดอย่างไวเลย พวกเขาทำได้ครับ น้องได้ร่วงลงมาตายกับพื้นเลย แต่เหมือนว่าวอเตอร์จะไม่ได้อยู่ดูความสำเร็จนะครับ หลับไปแล้ว ถึงเจสซี่จะบ้าๆบอๆแต่ผมบอกเลยเขาเป็นคนดี ลากวอเตอร์ที่หลับอยู่มานอนบนโซฟานุ่มๆ และหลังจากนี้เขาจะผลิตยาต่อคนเดียว มีเดินมาปิดประตูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีเสียงรบกวน สลับมาอีกทีจะเป็นช่วงเช้าเลย วอลเตอร์ได้นอนแบบอิ่มๆ ส่วนเรื่องการผลิตยาก็ไม่ต้องเป็นห่วงเจสซี่ทำให้เสร็จหมดแล้ว วอลเตอร์ก็ดูจะมั่นใจเรื่องคุณภาพน่าดูไม่ถามสักคำเลยว่าออกมาเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะแยกย้ายกลับบ้าน วอลเตอร์ก็เรียกเจสซี่มาคุยไกลๆ บอกไปว่าฉันพูดตอนที่อยู่ด้านในไม่ได้ ห้องแลบอาจจะมีเครื่องดักฟัง เรื่องของที่หายไปครึ่งปอนด์ฉันไม่ได้จะกล่าวหานายนะ แต่นายคงเข้าใจถ้าพวกนั้นรู้เรื่องเข้าจะเกิดอะไรขึ้น เจสซี่ตอบกลับมาอย่างจริงจังมากครับว่าเขาไม่ได้เอาไป อีกอย่างที่วอลเตอร์อยากจะเตือนไว้คือ เขาคงจะปกป้องเจสซี่ไม่ได้ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เจสซี่ก็ไม่ได้แคร์ครับไม่ได้ขอให้มาปกป้องสักหน่อย หลังจากที่วอลเตอร์กลับมาบ้านก็มาเข้านอนตามปกตินั่นแหละครับ แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมามองขึ้นไปบนเพดาน วอลเตอร์จะได้เจอกับแมลงวันที่เกาะอยู่บนเครื่องตรวจจับควัน นานนี้ถึงกับเหวอเลย part หน้าไม่เอาแล้วนะไล่ฆ่าแมลงวันเนี่ย เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน หลังจากที่แฮงค์ฟื้นขึ้นมาจะเป็นการเฉลยเปิมทุกอย่างที่คาใจวอลเตอร์ เขาคุยอยู่กับโกเมสและหลุดเรื่องสำคัญออกมา ที่ว่ามีคนมาเตือนเขาก่อนที่จะเกิดเหตุ เมื่อวอลเตอร์ประติดประต่อเรื่องราวได้แล้วก็มาหากัสทันที ทุกอย่างที่เรารู้ตอนนี้วอลเตอร์รู้หมดแล้ว ทั้งเรื่องแผนการของกัส เรื่องที่เขาเป็นหนี้ชีวิตกัส และที่สำคัญเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้แฮงค์ต้องมาเจ็บตัว หลังจากที่เคลียร์ปัญหาใจกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองฝั่งก็เห็นพ้องร่วมกันในแผนการนี้ และข้อตกลงใหม่ก็ได้เกิดขึ้น มันจะไม่ใช่สัญญา 3 เดือน 3 ล้านอีกต่อไป เปลี่ยนเป็นตลอดอายุจะได้ค่าตอบแทนปีละ 15 ล้าน คนที่รู้เยอะไม่แพ้กันก็คือสกายเลอร์ ในเมื่อเธอตามเรื่องราวหลาย ๆ อย่างทันแล้วก็อยากจะช่วยน้องสาว โดยการช่วยออกค่ากายภาพบำบัดที่แสนแพงให้ โกหกมาลีไปว่าวอลเตอร์ได้เงินจากการเล่นพนันมาเยอะแยะ นั้นสามารถแหกตาเธอได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะแหกได้นานหรือเปล่า ทางด้านเจสซี่ก็หาเรื่องอีกแล้ว เขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยครับ ถ้ากัสขายของสำหรับ 3 เดือนหมดจะได้เงิน 96 ล้าน แต่พวกเขากลับได้คนละ 1.5 เท่านั้น ในเมื่อไม่พอใจหนักเข้าก็อยากได้ความยุติธรรมนิดๆหน่อยๆ โดยการเอาของที่ทำเกินแอบไปขาย ซึ่งตลาดใหม่ที่ว่านั้นก็ไม่ใช่ที่ไหน เป็นศูนย์บำบัดที่เขาไปบ่อยๆนั่นแหละครับ วิธีการขายก็แสบเอาเรื่องเล่นมาป้ายยาให้คนที่พยายามเลิกเสี้ยนจัด แบบนี้ขายได้เป็นเทน้ำเทท่าแน่นอน ส่วนเหตุการณ์ไล่ฆ่าแมลงวันก็ขอให้ละไว้ในฐานที่เข้าใจ ซีรีส์คงอยากจะให้เจสซี่รู้ไว้นิดๆหน่อยๆแหละครับ ว่าวอลเตอร์รู้สึกผิดในคืนที่เจนตาย แต่เจสซี่จะรู้ความจริงเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน และตอนหน้ากัสจะจับได้หรือไม่ว่าเจสซี่แอบขโมยของไปขาย ผลที่ตามมาจะเป็นอะไร เจอกันครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมมาฟังผมสปอยกันอีกนะครับ สวัสดี